ขอเสียงชาวสุราษฎร์หน่อยได้ไหมครับ 20,000 คนมีเสียงแค่ไหนขอดูหน่อยเร็ว เป็นยังไงบ้างครับอาหารอร่อยไหมฮะ กินฟรีหรือเปล่า ถ้ากินฟรีจะกินบ้าง <laughs> เราร้องเพลงก่อนแล้วกันนะครับผมขอแนะนำตัวก่อนเลยนะฮะBright AF9 นะครับผม ก็ ทั้งเกิดทั้งโตที่นครศรีธรรมราชนะฮะ เป็นคนใต้เหมือนกันแหละอร่อยมาก แต่ว่าแรงไม่ขอยจับแต่ได้นะ <laughs> ภาษากลางว่า <laughs> ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ จับมือเอาจับมือ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปเด็ดมาจากไหนครับโอ้โหมีหนามด้วย ขอบคุณครับเดี๋ยวแป๊บ <laughs> ขอบคุณจ้า ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเค นะครับผมสำหรับเพลงต่อไปนะฮะก็มามันๆกันบ้างนะวันนี้ประทานอภัยด้วยแล้วกันนะครับ นึกว่าทั้งงานจะมีแต่วัยรุ่นอะไรอย่างนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นป้าๆหน่อยนะฮะ โทษทีครับ เลย คือเตรียมเพลงที่อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะฮะ รู้จักกันไหมรู้จักกันไหมเพลงเมื่อกี้ ถ้าไม่แก่จะรู้จักรู้จักไหม เฮ้ยได้ยินแต่ข้างหน้าแล้วเนี่ย <laughs> นะสำหรับเพลงต่อไปนะครับผมก็ เอามาร้องนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ชื่นชอบเหมือนกันนะครับผมชื่อเพลงนี้เลยฮะ อยู่ตรง